สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มจะพาไปเก็บไข่เป็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูเป็ดที่หลังบ้านของส้มกัน มีน้องเป็ดนี่เอาน้ำให้เล่นอยู่ตรงนี้หลอกล่อนะคะ เพื่อที่เราจะไปเอาไข่ของเขา นี่เราเป็ด น้องเป็ด หวงไข่นะคะหวงไข่ น้ำกับอาหารเลี้ยงเป็นบุฟเฟ่เลยนะคะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้ถึงเวลาเก็บไข่เป็ดกันแล้ว มาดูซิว่าน้องนางซ่อนไว้กี่อัน เนี่ยซ่อนไม่มิดรู้เลยว่าเยอะมาก ไม่ได้เก็บ2 วัน โอ้โห ดูสิ โอ้โห น้องนางซ่อนไม่มิดเลย นี่ซ่อนไม่มิดเลยนะคะ นี่เราเว้ย ตื่นเต้นเหมือนเก็บเห็ดเลยนะ โอ้โห ซ่อนไม่มิด เดี๋ยวส้มจะย้ายรังของน้องมาไว้ในร่มนะคะ ไม่อยากให้ไข่ตากแดดเนาะ เอาน้อง อยู่ในนี้แหละ นี่เลยไข่เยอะๆนะลูก นี่วางไข่ไว้ให้เขาหนึ่งใบเขาจะได้รู้ว่าเขาต้องไข่ตรงนี้นะคะ นี่เลยวางไว้แบบนี้อีก ส่วนอันนี้เราก็จะเก็บไปกินหรือไปขายก็ได้นะคะ ที่นี่ส้มขายไข่เป็ดของส้มค่อนข้างแพงหน่อยก็คือโหลละ10 ดอลลาร์นะคะ เป็นไข่เป็ดจากบ้านเราเลี้ยงเองแล้วก็เป็นออร์แกนิกนะคะ
Duck egg is always tough, sweetheart.
Jesus. They're not super tough.
Oh. <laughs> ไม่รู้ว่าหลายคนชอบกินไข่เป็ดทอดแบบไหนนะคะ ส้มชอบกินทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เลยเนาะแบบว่ากรอบๆน้ำมันเยิ้มๆเลยค่ะ กับน้ำซอสนะคะ ซอสฝาเขียวแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ
หนึบเหนียวเหนียวเลย You want sticky rice or no sticky rice? You like it?
แต่ละวันส้มจะมีไข่เยอะมากเลยค่ะ เหลือจากกินแล้วก็ขายเนาะ เมนูโปรดของส้มก็จะเป็นไข่ต้มและไข่ทอด เมนูของทีมก็จะเป็นไข่ใส่เนยใส่ชีสใส่กระเทียมแล้วก็ไปใส่ไมโครเวฟง่ายๆเลยค่ะ